แถวนี้ โอเค ไม่มีภารกิจนะ ตัดขึ้นเขาเลย อ้าว น้ำมันหมด ฉันขอน้ำมันใน airdrop ฉันขอน้ำมันใน airdrop แล้วนี่อะไรเนี่ย เร็วเร็วเร็ว เร็ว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 ลงมา yeah อุ้ยชนรถฉัน โอ้ย ได้หัวเทียน ฉันไม่ได้ต้องการหัวเทียน ฉันต้องการน้ำมันน้ำมัน น้ำมันคอมอ่ะ oil อ่ะ ตรงนี้มีทางขึ้นมานี่ได้นี่ อ้าว เชี่ย ตกใจหมด ยิงไส้แตก ดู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  เสียงปืนดัง โอ้โหฉันเห็นแกเว้ย โอ้ น่าจะอยู่ในอาคารแน่ๆ อยู่ไหนอะ วิเจอผ้าใบอีกแล้ว นั่นเหรอ นั่นเหรอ วิ่งกระโดด เอ้ยฉันยิงรอบจากแร้มัน What เฮ้ย นี่ปะอ้าวไม่ใช่ทางขึ้น ปิด โอ้ย โตะใจ โทษที รัวซะเต็มเลย มันมีแอปเปิลด้วยเหรอ แบวแบวแบวอยู่ข้างล่าง เอานี่ไง ฉันผ่านแล้ว ไอ ได้แต่กระสุนอันนี้ เอาไปเบอร์อยู่